บนกะล่างมันต้องยังบนกะล่างมันต้องยัง
ตัวใดแม่
ข่อยว่าว่าข่อยมักนั่นล่ะก็ซื้อแม่นสี่สองสองสี่บ่กับอันเก้าสองบ่
ซื้อมันโลด
จังว่า
ขายผักซื้อโลด
จังใดสองก็ยังบ่ติ
ข่อยก็คักข่อยว่าสิซื้อสามสองข่อยสิซื้อที่หลายๆบาท
อืมสามสอง
ฉันเอาก็ได้เนาะ มันนั่นไปสบายคือสิตายบ่มีเงินบ่มีเงินเขียนให้แต่แม่
<laughs> เส้นน่ะ เส้นเอาโลด
บ่สน อยากเข้าใจบ่จ่ายบ่จ่ายก็สร้างแม่มันแล้วว่ะเอารถแม่แล้วว่ะ
ขาย ขายผักได้แล้วก็เราก็ไปจ่าย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เขาก็ได้ตัวสิไปยากอิหยัง
จ่ายตัวเทละห้าสิบบาท
ระวังข้างๆย่ายแน่เพิ่นว่า
อืม
ผักเป็นสวนหั่น
แม่เพิ่นกำลังคัดผักนะครับ
เอาไปว่างไว้
เอาว่างไว้ไกลๆแม่เอาก็ได้เนาะ
ฮะ
ข้างๆอะไร
เอาคู่มาตั้งแม่เส้นไว้
อ่ะมีซ้ำนี่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง
เอาวางข้างกับคุน่ะ
เออ เราว่าจังใดสองก็มาแท้ๆ
นี่ก็ว่าต้องยั่งมันหลายตัวไป
ครับ
อ้าว
เนาะถ้าก่อนก็ยังมาออกสองสองแม่มาเป็นอันสองสองอีกอยู่น้อยครับ
เลข
แม่เน่า
เลขวิเคราะห์แม่เนาเด้อนี่
ข่อยบ่ฝันบอกข่อยว่ากูสิซื้อเราไปนี่ละ
บ่ได้ฝันวิเคราะห์เอาเลยเลขออกแล้วนี่
เคาะเอาเลย
ฮะ
ว่าจังไหนก็เออ
วิเคราะห์ฝัน
น้ำเนี่ย
โอ้
ให้ฝันบ่ผัน
ย
เออแม่
บ่ผัน
บ่ผัน
ว่าจังไหนว่าจังไหนก็แม่
น่ะแปลงว่าสิ
ฮะ
อัน
ฮะ
เอาเลขเป่าให้ข่อยเด้อเด้อต่อยข่อยว่ากูใช้ซื้อสามสามมาเขียนสิบเอ็ดให้ข่อยศูนย์ข่อยปล่อยเอาที่ตายจังมาเขียนสิบเอ็ดให้ข่อยข่อยว่า
เอา
สามทางก็เป็นช่องท้องก็บ่เป็นข่อยว่ามันมาเขียนสิบเอ็ดให้ข่อยจังไหนหั่นข่อยว่า
เออ
อืม
โอ้ยขอโทษเด้อใหญ่เพื่อนนักข่อยก็เสียหลายร้อยหลายพันทำไมเสียดอกข่อยว่า
เออเอามือไอ้จัง
จะไปเอาอีหยังสิบเอ็ดเนาะมันก็เป็นสามสามก็เป็นช่องท้องมาแต่ตัวข่อยว่า
อืม
จ้า
เส้นให้ยายว่าว้าวว่าจันน่ะต่อย
อ๋อ
อืม
ตีตัวใหญ่คุณว่าพะนะยังว่าสิซื้อสามสองบาทนี่สามสองก็สิซื้อมันมันต้องนั่งละสอง
งวดนี้นี่เอาตัวนี้เนาะ
มันพันสามเนาะ
นี่วิเคราะห์
สามสองมันขึ้นเลย
ค่ะ
แม่เน่ามันใจสองต้องอยู่
แม่เนาวิเคราะห์แล้ว
ข่อยวิเคราะห์
วิเคราะห์แล้ว
อันนี้เรียกวิเคราะห์นี่
เอ้ยข่อยซื้อ
บ่ได้ผันเราว่าวิเคราะห์เอา
บ่ฝันเนี่ยข่อยซื้อบ่ข่อยซื้อเจ็ดแปดเนาะข่อยไงซื้อแม่มันเดาไปโลด
อ้อ
เด้อ
ถ้าถือ
สึกได้หลายหมื่นเด้อเวลาเรา
หามันสิถือ
อ่าเวลาเราถูก
เดา
อิ๊
เราก็ถูกหลายเด้อ
วก็ได้ค่าเกี่ยวเขาเลย
นั่นได้ค่าเกี่ยวข้าวพุ่นแหละ
รายการเกี่ยวเขาแล้ว
เออหมื่น
มัน
อ่ะ
หกเลย
มันบ่ได้เกี่ยวกับฝันหรือบ่ฝันสูตรหรือบ่
บ่สนแล้ว
เออ
สูตรบ่เกี่ยวกับผู้ใด
บ่ได้เกี่ยว เราวิเคราะห์เอานี่
แม่เราบ่ได้สนใจไผ
บ่สนใจแล้ว
นี่งวดวันที่สิบหกพี่น้อง
จังว่า
เพราะว่าแม่แม่นี่
จะพ่อใหญ่ไหนเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดได้ตัวไหนหมุนใหญ่
ใช่ล่ะตัวไหนล่ะที่เสื้อ
อืม นี่นี่
สิซื้อสามสอง
ฮะ
นี่
สามสอง
นี่เราตั้งไว้ให้เบิ่งอยู่นี่
ไปซื้อสามสอง
เออ
กับตัวไหนแม่
กับสิซื้อไปอยู่กับสิซื้อที่สองห้ามันมาลุยออกอ่าสองห้ามาเป็นที่สองหก
สี่สอง
โอ
สองเนาะ
้
เท่านี้แหละบ่ซื้อหลายตัวเลยเบิดเงินหลาย
เห็นบ่พี่น้อง เอ้า
เบิดเงินเบิดเงิน
อืม
เอ้า
ลุยซื้อสามสามถอดออกเลขสามร้อยเงิน
เอานี่
ได้มาออกสองสองก็บ่ได้สแต็กแล้ว
<laughs>
โอ้ยเสียดายเด็กนอนก็บ่หลับ
เออ
อืม
ให้จะได้แม่
ที่ได้ครับ
อืม
เออ
วันนี้ออกตัวนี้วะแม่สองสามสามสอง
เอาตัวนี้ละบักกันมาถามขายเลขบ่ได้ซื้อ
เก้าสองสองเก้าสองสี่สี่สอง
ฮักก่อนแม่อันตัง
ว่าจะไดว่าจะไดแม่
ข่อยซื้อลอตเตอรี่นะมันข่อยบอก
อ่า
เจ็ดใบสามสามน้ำบักเจ้ยแม่
จ้ะ จ้ะ
มาออกสองสองอีแม่ข่อยก็ลืมบอกจะรวดมึงอย่ามาเว้าได้เด้ข่อยว่า
เออ
<laughs> กูยังบ่ถึกเลข
<laughs>
ใจเมียสูงเด้อ
ว่าที่นี่ละ มาขายเลขวะ
เอา
ที่แม่แม่เอาแม่เอาค่าขึ้นฉันก็หาร้อยเพิ่นเอาลูกลูกหักข่อยว่า
งวดนี้เด้อนี่
จ้ะ
มื้อเช้าก็มาอีแม่เขาอีจ่าบ่อยู่
อืม
ต้องผมยังเหลืออีแม่เหลือสามสิบสี่สิบบ่มีจักตัวบ่วะ
แม่แม่ถือขึ้นมาเนี่ยเพราะผมบางถุงไงถือตัวเลขถูกไหมน่ะ
แม่ถือใส่
เอาให้เราถือให้แน่
ใช่ล่ะนี่บ่
ครับนั่นแหละ
ก็สั่น
อ่ะถือใส่ตักจักบาท
โอ้
ก่อน
ย
แน่แม่ มันแม่นบ่นี่
สำรวจให้
ถือบ่
มันก็ถือตัว
เขาเขียนถูกบ่
ถือตัว
ถือตัว
เออเออเอาเอาเอาสั้นใส่
นี่ตัวมันสำคัญ
อืม
หัวอัน
ตัวสำคัญ
นี่นี่นี่
สั้นใส่ตักจัก
ตัวสำคัญดิ
ตัวสำคัญวงกลมให้แน่ไป
บาทแน่
บักสามท้องนี่
หยัง
อืม
บักสามสอง
เนี่ยเรามักหลาย
สามสอง
บ่มันคันมันมันมันต้องติดไป มันมันหลายตัวมันต้องเหลือล่ะ
ครับ
อืม
มันต้องมีสองเนาะแม่
อืมมันหลาย
หันมาจากน้อยแม่เอาโอเคพอดีแม่เอาให้ได้การบาดนี่
นั่น อ่า
เอาบาดนี้
เห็นแล้วบ่พี่น้องว่าหันบ่เห็นสัตว์บัดนี้โอ้ยสัตว์แจ๋วเลยค่ะเอฟ
ชัดบ่พอที่นี่
ซี
คุณข้ามก็เห็นแต่ข้างๆกันแล้ว
เห็นบ่อยทาง
เอาเขา นี่
เห็นนะแม่
เอา
เห็นนะบัดนี้
จะข่อยบ่เห็นแล้ว
ไอ้ฝ่ายแต่ละกัน
เอาทีละ
อย่าเฝ้าเบิ่งเทีย
แล้วเราบอก
คน
ละทาง
เห็นนะครับแม่
บ้านนี้
เห็นแล้ว
สองสาม
เฮาหัน
คือว่าเลขเลขเลขแม่เน่านี่พี่น้อง
สามสองเก้าสองสองเก้า
มันจะเป็นเลข
อ่า
สองสี่สี่สองนะครับ
ที่ว่าเราบ่ได้นี่ได้เราสิเก่งเอาส่วนตัวเราเลยคันเรามักตัวใดเราก็จะเอา
โอ้ยเสียดายเลขบ่มา
อืม
บ่เกี่ยวกับไผละว่ะ
เสียดาย
บ่ได้พัน
หัวฝันหัวหัวหามึงเด้
บ่เกี่ยวกับสูตรกับฝันกับหยัง
บ่ได้มีสูตร
ว่าดึกเข้าไปโลด
วิเคราะห์เอาเลย
ขึ้นวางได้ที่ก็สิได้เงินหลายบ่เนาะตังข่อยถือแต่ข้าน่ะตังมาหาข่อยไว้น้ำมื้อนี้ก็แทบมันถึกจุงวัดเฮ็ดบ่ถึกก็ถึก
อืม
อีแม่ว่ามักตัวใดดึกไปโลดซั่นบ่
เอาไว้ซื้อไปมันก็ได้จังซั่นแหละเนาะ
อืม
คนดวงเฮงเนาะแม่
แม่เนาคนดวงเฮง
ซื้อตัวไหนก็ถูก
เว้ยแต่เกิดมันจังซุมื้อเนาะซ้ำเนาะตอนเฮามาเฮ็ดเนาะ
ดึกตัวใดถือตัวนั้น
เห็นเห็นเต่าก็เป็นเลขก็ก็ถึก
อืม
เออ
เห็นหยังก็เป็นเลข
ก็ถูก
ไหวท้ายแต่มึง
เห็นบักฮุงกับยังเป็นเลข
นี่อันเทพื้นเฮ็ดเทือนนะมื้อนี้
เออ
แม่นเบิดละ
มีแต่เงินลาวเด้
โอ
แต่ข่อยน่ะเฮ็ด้
ย
ปูกระเบื้องก็เงิน
ลูกบ่ได้เฮ็ดดอก
บักฮุงบ่สุก
ลาวเบิด
มีแต่เงินถูกเลข
บ่แม่
ไหวทั้งตั้งไปหยังผู้เพิ่นมาหา
เห็นบักฮุ่งก็เป็นเลข
เนาะตั้งงามคักเนาะข่อยบอกตั้งชื่อ
กินขนมก็เป็นเลข
เอา
บ่ชื่อตัวอ๋อคักออกแม่อยู่บ่คุม
อืม
แม่น
แม่สามตัวมักตัวใดก็
ซื้อห้า
นั่น
ห้าสองสามห้าสามสองนี่ล่ะกลับเอา
ฮะ เอา สามตัวเอาหาใส่
เออ
ห้าสามสอง
เอาเอา เอาสามมาใส่หน้าได้ห้าสามสองห้าสองสามก็เขียนไปอีกที
อืม
โตฉลองปีใหม่เนาะแม่เนาะ
เอา
ซื้อซื้อลองมึง
เอาเอาเพิ่มห้า
ลองเบิ่ง
บ่ได้โทรหาอีหนิงอีหนิงมันบ่รับสายเดะ
สามสอง ให้แม่แม่โชว์ให้แน่
มันบ่รับสาย
บ่ครับ
ห้าสามสองเด้อพี่น้องสามตัวแม่เนานี่พี่น้องเขียนไว้ข้างล่าง
ข่อยบอกมันมาอยู่ โอ้สงครามข่อยคือนำหลานได้หลายข่อยบ่สำไห้แฮง
ห้าสามสอง
ครับ
เอาแคปพี่น้อง สองสามสามสองเก้าสองสองเก้าสองสี่สี่สอง
ฝ่าวแคปเด้อแม่น้องว่าจะไปขายของตลาดได้เด้อ
สามตัวเม็ดเดียว ห้าสามสองอ่า
ยอมรับผิดพี่น้องเลย
เอา คลิปนี้กับตัวเลขตามนี้เนาะ
เพราะว่าเราบอกบ่ได้ซื้อนะคะพี่น้อง
เป็นตัวเลขวิเคราะห์นะครับ
พอซื่อๆดอกลูกมันสิคิ้วบ่คิ้วแม่ก็เคาะๆใส่แข้งไปซั่นน่ะ
อ่า วิเคราะห์ ครับ
ไปตามมักตามสอบเนาะแม่เนาะ
ตามซอกเออมักตามจอบไปพ่อใหญ่พุ่นนะเราเฮ็ดเราว่าเนาะกลางคืนแม่นหยังเขียนอยู่จังซั่นเขียนอีหยังก็รอกระเดียดดอกว่า
อืมเดี๋ยวจะไปตามเราอยู่ครับ
โอ้เฮ็ดไปซั่นล่ะเว้ยเราว่า
โอเค
พอแห้งบ่ครับแม่
อ๋อ
เออเพิ่นเขียนอยู่ตัว
พอเฮงพอเฮงเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตามพอเฮงอยู่
อืม แต่ละมือบ่เฮ็ดหยังคิดแตะเลข
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เราก็เฮ็ดเราแห้งแล้วล่ะ
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับตามหาตัวเลขแนวทางให้นะครับ
เพิ่นก็สิถูกแล้วบ่ถูกเนาะ นี่
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
เพิ่นมักสามสองแล้ว
ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า
แม่มักตัวหลาย
มักสามสอง
สวัสดีครับ
มักอยู่สามสองเพราะมัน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 ตรงมันนั่นแต่มันก็มีวันเป็นวันสามแม่นบ่
สามสองมากหลายเอา สาธุสาธุขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้
มันเกี่ยวกันมันเอาสองมาใส่ สามสองสอง
อ
ๆแต่ว่าตัวนี้คือ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น